ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราที่ ซึ่งเราสำรวจความลับในการมีชีวิตที่ยืนยาวสุขภาพดี และเต็มไปด้วยความสุข คุณเคยสงสัยไหมว่ามันจะเป็นอย่างไรหากสามารถมีชีวิตอยู่ได้เกิน หนึ่งร้อย ปี และยังคงมีพลังงานเป้าหมาย และความสุขในชีวิต วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าประทับใจมาฝาก เรื่องราวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการแก่ชรา
ขอแนะนำให้คุณรู้จักกับเดโบราห์หญิงสาวที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยสอง ปีแต่เธอไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่ เธอยังเต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น ด้วยความมีชีวิตชีวา และความหลงใหลในชีวิตทำให้เธอเป็นตัวอย่างของพลังของความตั้งใจความสมบูรณ์ทางสุขภาพ และสติปัญญา ในวิดีโอนี้เราจะดิ่งลึกเข้าสู่เรื่องของเดโบราห์และค้นพบกฎทองคำ ห้า ข้อของเธอในการมีชีวิตที่ยืนยาวนี่ไม่ใช่แค่เคล็ดลับแต่เป็นหลักการชีวิตที่เธอใช้ในการดำเนินชีวิตทุกขั้นตอนไม่ว่าคุณจะอายุ ยี่สิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้า คำแนะนำของเดโบราห์สามารถช่วยให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีและมีความหมายมากขึ้นได้
ก่อนที่เราจะเริ่มต้นขอโอกาสถามคุณหน่อย คุณคิดว่าคุณสามารถมีชีวิตชีวาได้อย่างเดโบราห์ที่อายุ หนึ่งร้อยสอง ปีหรืออาไม่อะไรคือพฤติกรรมที่คุณเชื่อว่าสามารถช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้นได้ บอกเราหน่อยในคอมเมนต์ และอย่าลืมกดไลค์ติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากเรา
ชีวิตในวัยเด็กของเดโบราห์จากบรุกลินสู่ผู้บุกเบิกด้านสุขภาพ เรื่องราวของเดโบราห์เริ่มต้นเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ที่บรุกลินนิวยอร์ก เธอเติบโตในครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับการมีชีวิตที่ครอบคลุมทั้งสุขภาพจิตและกายก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นที่นิยมขณะที่ครอบครัวอื่นๆ ปรับตัวเข้ากับอาหารแปรรูปครอบครัวของเดโบราห์เน้นการกินอาหารธรรมชาติ ออกกำลังกายและเชื่อมต่อกับธรรมชาติ
เมื่ออายุได้เพียง สิบแปด ปีเดโบราห์แต่งงานกับเอ็ดมันด์ชายหนุ่มที่มีวิสัยทัศน์เดียวกันกับเธอในการสร้างที่พักผ่อนสำหรับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พวกเขาร่วมกันก่อตั้งแรนโชไลท์สถานที่พันก่อนผ่อนเชิงสุขภาพที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูมิทัศน์ที่งดงามของบาฮาแคลิฟอร์เนียเม็กซิโกในยุคที่สถานที่พักผ่อนเชิงสุขภาพยังไม่เป็นที่รู้จักเดโบราห์และเอ็ดมันด์ได้สร้างสถานที่ที่เน้นเรื่องการออกกำลังกายโภชนาการและการบำบัดด้วยธรรมชาติ
ลองจินตนาการดูที่พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่ที่ผู้เข้าพักสามารถหนีจากความเครียดของชีวิตสมัยใหม่และเชื่อมต่อกับตนเองอีกครั้งมันไม่ใช่แค่สปาแต่มันคือสถานที่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต
ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พวกเขาขยายธุรกิจด้วยการสร้าง The Golden Door สปาหรูในแคลิฟอร์เนียที่ดึงดูดเซเลบริตี้และผู้ชื่นชอบการดูแลสุขภาพมาสัมผัสวิธีการแบบองค์รวมของเดโบราห์ทำให้ The Golden Door เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
แต่ความสำเร็จของเดโบราห์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ธุรกิจของเธอเธอยังกลายเป็นผู้สนับสนุนด้านสุขภาพสาธารณะถ่ายทอดข้อความเรื่องสุขภาพไปทั่วโลกชีวิตของเธอเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในโลกได้ด้วยการยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเอง
มีคำถามให้คุณคิด หากคุณสามารถออกแบบสถานที่พักผ่อนเพื่อสุขภาพของตัวเองคุณจะทำให้มันเป็นอย่างไร จะอยู่ริมทะเลบนภูเขาหรือที่ไหนสักแห่งบอกเราในคอมเมนต์
กฎข้อที่หนึ่งเริ่มต้นวันด้วยพิธีกรรมตอนเช้า กฎทองข้อแรกของเดโบราห์สำหรับการมีชีวิตยืนยาวคือ เริ่มต้นทุกวันด้วยความตั้งใจเธอเชื่อว่าช่วงเช้าเป็นเวลาที่มีพลังที่สุดของวัน ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่โลกตื่นนอนขึ้น และพลังงานอยู่ในจุดสูงสุด หากคุณเชื่อมต่อกับพลังงานนั้น คุณสามารถตั้งค่าให้วันนั้นเต็มไปด้วยความสำเร็จได้ เดโบราห์กล่าว
แล้วพิธีกรรมตอนเช้าของเธอเป็นอย่างไร เดโบราจะตื่นเช้าเวลาประมาณ หกนาฬิกาหรือ หกนาฬิกาสามสิบนาที และเริ่มต้นด้วยการหายใจลึกๆเติมปอดด้วยอากาศบริสุทธิ์จากนั้นเธอจะยืดเหยียดร่างกายอย่างอ่อนโยนทำให้ร่างกายตื่นตัวอย่างช้าๆ และปลดปล่อยความตึงเครียด
เดโบรายังให้ความสำคัญกับการฝึกความกตัญญูทุกเช้า เธอจะใช้เวลาสักครู่เพื่อตระหนักถึงสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่อบอุ่นสุขภาพหรือความรักของครอบครัวการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการฝึกความกตัญญูสามารถลดความเครียดปรับปรุงอารมณ์และเพิ่มพูนสุขภาพโดยรวม
แต่เดโบราไม่ได้หยุดแค่นั้นเธอตั้งเป้าหมายยืดตัวสำหรับวันนั้น เป้าหมายที่ทะเยอทะยาน ซึ่งผลักดันให้เธอก้าวข้ามขีดจำกัด ถ้าคุณวางแผนแค่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำได้คุณจะไม่สามารถไปถึงศักยภาพสูงสุดของคุณได้ เธออธิบาย
นี่คือความท้าทายสำหรับคุณ พรุ่งนี้เช้าลองใช้เวลา ห้า นาที ในการยืดเหยียดหายใจลึกๆ และคิดถึงสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณจากนั้น ตั้งเป้าหมายยืดตัวเป้าหมายที่จะท้าทาย ให้คุณก้าวออกจากเขตสบายบอกเราในคอมเมนต์ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
กฎข้อที่สองเคลื่อนไหวร่างกายทุกวัน กฎข้อที่สองของเดโบราเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เคลื่อนไหวต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวคือชีวิต เธอกล่าว หากคุณหยุดเคลื่อนไหวคุณจะหยุดมีชีวิต
แม้ว่าเธอจะอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีแล้ว เดโบรายังคงมั่นใจว่าเธอจะทำกิจกรรมทางกายเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงทุกวันในปัจจุบันการออกกำลังกายที่เธอชื่นชอบคือการเดิน ซึ่งเธอทำทุกเช้าพร้อมกับสุนัขของเธอชาลี การเดินไม่ได้เป็นแค่การออกกำลังกาย เธอกล่าว มันเป็นช่วงเวลาที่จะเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ทำให้จิตใจโล่งและสะท้อนชีวิต
การวิจัยยืนยันสิ่งนี้การศึกษาชี้ให้เห็นว่าเพียงแค่เดินวันละ สามสิบ นาที ก็สามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจปรับปรุงสุขภาพจิตและยืดอายุขัยได้
เดโบราเชื่อว่าการออกกำลังกายจำเป็นต้องเข้มข้น หรือเหนื่อยล้ามันเพียงแค่ต้องทำอย่างต่อเนื่องที่เรนโชไลเธอสนับสนุนให้แขกหากิจกรรมที่พวกเขาชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นโยคะว่ายน้ำหรือเดินป่า
นี่คือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ จากการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Circulation ผู้สูงอายุที่เดินอย่างน้อย สี่พันสี่ร้อยเก้า ต่อวันมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตต่ำกว่าผู้ที่เดินน้อยกว่านั้นอย่างมีนัยสำคัญการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก แล้วคุณล่ะวิธีที่คุณชื่นชอบในการเคลื่อนไหวคืออะไร คุณชอบเดินปั่นจักรยานหรือเต้นรำบอกเราในคอมเมนต์ว่าคุณออกกำลังกายอย่างไร
กฎข้อที่สาม บำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ กฎทองข้อที่สามของเดโบราสำหรับการมีชีวิตยืนยาวคือ บำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อาหารไม่ใช่แค่พลังงาน เดโบรากล่าว มันคือยาสำหรับร่างกายของคุณ
ตลอดชีวิตของเธอเดโบราได้ปฏิบัติตามอาหารแบบเพศคาทาเรียน ซึ่งหมายความว่าเธอกินปลาส่วนใหญ่ผักผลไม้ถั่ว และธัญพืชอาหารของเธอเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำให้ร่างกายแข็งแรง
อาหารเช้าของเธอประกอบด้วยโยเกิร์ตกับซีเรียลธัญพืช และผลไม้สด เช่นกล้วย หรือเบอร์รี่มื้อกลางวันมักเป็นสลัดขนาดใหญ่ ที่มีผักใบเขียวผักหลากสีสัน และโปรตีนเช่นถั่ว หรือชีสคอตเทจ ส่วนมื้อเย็นมักเป็นอาหารที่อิ่มท้องมากขึ้น เช่นปลาย่างผักย่างหรือซุป หนึ่งในเมนูโปรดของเดโบราคือชิลีเรลโนสทำจากชีสกุ้ง และปลารมควันมันเต็มไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามที่ช่วยเสริมสุขภาพหัวใจ และลดการอักเสบ
แต่เดโบราไม่ได้ให้ความสำคัญแค่สิ่งที่เธอกิน เธอยังใส่ใจกับวิธีการกินด้วย เธอฝึกการกินอย่างมีสติโดยเคี้ยวช้าๆ และสัมผัสรสชาติ และเนื้อสัมผัสของอาหารอย่างเต็มที่ สิ่งนี้ช่วยให้เธออยู่กับปัจจุบันหลีกเลี่ยงการกินมากเกินไป และเพลิดเพลินกับอาหารของเธออย่างแท้จริง
คุณรู้หรือไม่การวิจัยแสดงให้เห็นว่าอาหารที่อุดมไปด้วยอาหารธรรมชาติ เช่นอาหารเมดิเตอร์เรเนียน หรือเพศคาทาเรียมีความเกี่ยวข้องกับการมีชีวิตยืนยาวขึ้นและความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังที่ลดลง แล้วมื้ออาหารเพื่อสุขภาพที่คุณชื่นชอบคืออะไร แบ่งปันเมนูที่คุณชื่นชอบในคอมเมนต์ เรายินดีที่จะลองทำตาม
กฎข้อที่สี่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ยอมรับทุกช่วงเวลา กฎข้อที่สี่ของเดโบราในการมีชีวิตที่เติมเต็มคือการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ยอมรับทุกช่วงเวลาว่าเป็นของขวัญเธอเชื่อว่าการอยู่กับปัจจุบัน และชื่นชมความสุขเล็กๆในชีวิตเป็นกุญแจสู่การมีชีวิตยืนยาว
ถึงแม้ว่าเธอจะอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีแล้ว เดโบรายังคงทำงาน สาม วันต่อสัปดาห์ที่แรนโชไลดูแล การดำเนินงาน และใช้เวลาร่วมกับแขกของเธอนอกจากนี้เธอยังชอบไปดูคอนเสิร์ตละคร และใช้เวลากับเพื่อนๆที่หลายคนอายุน้อยกว่าเธอมาก เคล็ดลับของเดโบราในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่คือความสามารถในการมีสติเธอไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไปแต่เธอมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน ชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต วันที่มีแดดบทสนทนาดีๆหรือการดื่มชาเงียบ ฮ่าฮ่า
หนึ่งในสิ่งที่เดโบราชอบมากที่สุดคือการเล่าเรื่องราวจากชีวิตของเธอเรื่องราวเหล่านี้เต็มไปด้วยบทเรียนเกี่ยวกับความอดทน และความกตัญญูเตือนเธอถึงความสำคัญของการยอมรับทุกๆวัน
มีข้อคิดให้คุณคิด มีอะไรเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ เพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่มากขึ้น อาจเป็นการใช้เวลาสักครู่เพื่อชมพระอาทิตย์ตกหรือโทรหาคนที่คุณรักเพียงเพื่อบอกว่าคิดถึงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ทำให้มันมีความหมาย บอกเราในคอมเมนต์ คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างเต็มที่อย่างไร
กฎข้อที่ห้าฝึกความกตัญญู กุญแจสู่มุมมองเชิงบวก กฎข้อที่ห้าและสุดท้ายของเดโบราสำหรับการมีชีวิตยืนยาวคือการฝึกความกตัญญูทุกวันสำหรับเธอความกตัญญูไม่ใช่แค่ความคิดชั่วครู่ แต่เป็นการฝึกที่ทำให้เธอยืนหยัดและมีมุมมองเชิงบวก
ทุกเช้าหลังจากที่เธอยืดเหยียดและหายใจลึกๆ เดโบราจะใช้เวลาสักครู่เพื่อตระหนักถึงสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณ มันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆ เธอกล่าว แสงแดดลูกร้องความรักของครอบครัวสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของขวัญและฉันไม่เคยละเลยมัน
การฝึกความกตัญญูได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า สามารถปรับปรุงสุขภาพจิตลดความเครียด และเสริมสร้างความสัมพันธ์มันเป็นพฤติกรรมเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนมุมมองของคุณ และนำความคิดเชิงบวกมาสู่ชีวิตของคุณได้
นี่คือสิ่งที่คุณสามารถลองทำ พรุ่งนี้เช้าลองใช้เวลา สอง นาทีคิดถึง สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณพวกมันไม่จำเป็นนอนต้องเป็นสิ่งใหญ่ อาจจะเป็นกาแฟอุ่นๆ หรือเสียงฝนที่ตกนอกหน้าต่างเพียงแค่โฟกัสที่ความรู้สึกเหล่านั้นแล้วดูว่ามันส่งผลต่ออารมณ์ของคุณอย่างไร เมื่อคุณทำเสร็จแล้วแบ่งปันความคิดของคุณในคอมเมนต์ วันนี้คุณรู้สึกขอบคุณอะไร
ชีวิตของเดโบราห์เป็นเครื่องเตือนใจที่สวยงามว่าการมีชีวิตที่ตั้งใจสติ และมีจุดหมายสามารถนำไปสู่ชีวิตที่ยืนยาว และเติมเต็มได้กฎทองคำห้าข้อของเธอ การเริ่มต้นวันด้วยพิธีกรรมตอนเช้าการเคลื่อนไหวร่างกายทุกวัน การบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และการฝึกความกตัญญูเป็นหลักการที่เราทุกคนสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อปรับปรุงสุขภาพ และความสุของเราได้
กฎข้อใดของเดโบราห์ที่คุณชอบที่สุด บอกเราในคอมเมนต์ เราอยากได้ยินว่าคุณจะนำกฎเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร
ถ้าวิดีโอนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ และถ้าคุณรู้จักใครที่ต้องการแรงบันดาลใจในวันนี้อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับพวกเขาด้วย ขอบคุณที่รับชมและจำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรชีวิตก็มีไว้เพื่อให้เรามีชีวิตอย่างเต็มที่